วัดห้วยริน ตั้งอยู่เลขที่ 90 บ้านห้วยริน หมู่ 1 ตำบลเวียงมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 30 ตารางวา วัดห้วยริน ชื่อเดิม วัดสลีบุญเรือง สร้างเมื่อพุทธศักราช 2435 นายล่าเป็นผู้บริจาคที่ดินให้สร้างวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 เขตวิสุงคามสีมา กว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร เจ้าอาวาสวัดห้วยรินปัจจุบัน พระอธิการปรีชา รติโก
ประวัติวัดห้วยริน กับประวัติก๋านสร้าง เริ่มสร้าง เริ่มวัดห้วยรินมาก็บ่แน่นอนเนาะ แต่ตี้แน่นอนก็คือตี้ได้บันทึกไว้ก็คือ วัดห้วยรินได้รับวิสุงคามสีมา ก็คือได้รับก๋านก่อสร้างโบสถ์เมื่อปี๋ 2435
ลักษณะเด่นวัดห้วยริน มีวิหารไม้ผสมปูนที่สร้างไว้อย่างสวยงาม เป็นที่จูงใจ มีต้นโพธิ์ที่มีอายุกว่า 100 ปี อยู่หน้าวัดสามต้น เพื่อให้ร่มเงา ปูชนียวัตถุ มีพระพุทธรูปปางสมาธิ สร้างด้วยปูนอาบทองเหลืองศิลปะเชียงแสนหนึ่งองค์ หน้าตักกว้าง 59 นิ้ว มีพระอัครสาวกสององค์ หน้าตักกว้าง 39 นิ้ว และพระพุทธรูปทองเหลือง ศิลปะสุโขทัย จำนวนสี่องค์ วัดห้วยริน นอกจากเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมแล้ว ยังมีอุบาสก อุบาสิกา พุทธศาสนิกชนเข้ามาปฏิบัติธรรม ร่วมทำวัตรเย็นเป็นประจำ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จะมีผู้มาร่วมทำบุญทุกวันพระ ทั้ง 8 ค่ำ 15 ค่ำ ทางวัดจัดให้มีการบวชเณรทุกปี ในวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน ผู้ใฝ่รู้ศึกษาปฏิบัติธรรม จะทยอยมาปฏิบัติธรรมตลอดทั้งปี ณ วัดห้วยริน